สวัสดีค่ะทุกคนมาหัดทำลูกชิ้นเนื้อกันนะคะ วันนั้นเราทำลูกชิ้นหมูเราใส่กระเทียมเราใส่น้ำตาลด้วยค่ะ แล้วก็ผงฟูแต่วันนี้เราไม่ใส่น้ำตาล เราไม่ใส่กระเทียมนะคะ เราก็จะทำแบบในรสชาติของเรานะคะ ที่เราชอบคนในบ้านชอบด้วยค่ะ ใส่แป้งมันหนึ่งช้อน แล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน แล้วก็แป้งมันเติมอีกนิดนึง ผงคนอรสดีนะคะซีอิ๊วขาวเกลือนิดนึงนะคะ เนื้อซื้อมาห้าร้อยกรัมเอาเป็นชิ้นแล้วให้เขาบดให้นะคะ นี่นะคะเราแบ่งออกมานิดหนึ่งที่เหลือร้อยกรัมเราเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะจ๊ะนี่น้ำแข็งเราก็ใส่ลงไปหกก้อนนะคะ ปั่นรวมกันเติมน้ำทีละนิดนิดนะคะลงไปนะคะ ถ้าเติมเยอะฉันว่ามันเหลวแน่นอนค่ะ
เนียนนะ
นี่นะคะอุ๊ยเปรียบเทียบนะคะ เนียนมากแบบปั่นนะคะ นี่เราเอาไปแช่อีกประมาณยี่สิบนาทีแล้วค่อยเอาออกมานะคะ เราก็เอาน้ำแข็งรองใต้กะละมังกะละมังตัวนี้มันเย็นเร็วมาก แล้วก็ต้มน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ทิ้งให้น้ำนิ่งๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เรายังใช้ไฟเบอร์สี่อยู่ น้ำนิ่งเห็นไหมจ๊ะ นี่ แล้วก็ลอยตัวขึ้นมาจ้า แต่ตรงนี้เราจะปั่นไม่ค่อย เราจะปั้นไม่ค่อยสวย เท่าไหร่ นี่นะคะ มันลอยแล้วเรารีบตักมันก็เลยดิบ ทีนี้เราต้องเวลามันลอยเราต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันสุกข้างใน ตามที่เขาแนะนำมานะคะ เราก็แช่น้ำเย็นจ้า นี่เราขี้เกียจปั้นเราปั้นเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆเลยจ้า เรามาตัดเป็นท่อนๆนะคะ เติมฮอทดอกลงไปด้วยจ้า อร่อยแซ่บมากค่ะทุกคน สวัสดีและขอบคุณที่รับชมนะคะ รวยๆเฮงๆ สุขภาพดีจ้า ขอบคุณมากค่ะ ความพยายามที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ เพราะว่าเราอยากกินค่ะ คริสต์มาสปีนี้เราก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงพวกญาติๆนะคะ เพราะว่าเขาอยากกินอาหารเอเชียจ้า นี่หมู อันนี้เนื้อนะคะ แช่แข็งไว้